สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิว วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดเปิดสนามนะครับเปิดหัวกันด้วยนะครับแชมป์เก่าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเดอะเชอรี่บอร์นมัธนะครับจะเตะกันในคืนวันที่ 15 สิงหาคมเวลาตี 2นะครับหรือว่าตรงกับเช้าวันที่ 16 สิงหาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลกันก่อนก็แล้วกันนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเล่นนัดเปิดนะครับ Charity Shield นะครับเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็เสมอในเวลา 2-2 นะครับแล้วก็แพ้จุดโทษไป 3 ประตูต่อ 2 นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับได้ประตูขึ้นนำจากฮูโกอิกิติเก้นะครับรับการจ่ายบอลจากฟรีเวียสนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปนะครับ ชองฟริกมาเตต้านะครับมายิงจุดโทษตีเสมอนาทีที่ 17 นะครับจากการเข้าสกัดบอลของฟกิฟันไดนาทีที่ 21 นะครับเจอร์มี่ฟิมปงนะครับก็หยอดบอลไปหน้าประตูนะครับแล้วก็บอลย้อยนะครับข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าประตูไปนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังนะครับอิสมาเอลาซานะครับมายิงตีเสมอนะครับให้กับคริสตัลพาเลซเป็น2ประตูต่อ2นะครับจบเกมเสมอกัน 2-2 นะครับยิงจุดโทษเนี่ยนะครับเป็นพาเลซชนะไป 3-2 นะครับมีเอเซ่นะครับแล้วก็บูโนโซซายิงไม่เข้านะครับที่ลิเวอร์พูลยิงไม่เข้า 3 คนนะครับโมซาร่าอาเล็กซิสแบ็กอลิสเตอร์และฮาวิเอลเลียนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยพลาดแชมป์ไปนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคนก็มองว่าเป็นข้อดีนะเป็นข้อดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีสถิตินะครับบอกว่า 10 ปีหลังสุดเนี่ยทีมที่นะครับเป็นแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแล้วก็กลับไปเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้แชมป์แค่สมัยเดียวนะครับคือได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแค่ปีเดียวคือปี 2018 ที่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ชนะแล้วก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหใครได้แชมป์รายการนี้ฟอร์มหลุดลุ่ยเลยครับโดยเฉพาะแชมป์เก่าหลายๆทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูนะครับดวงไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับก็แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคนก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอดูแมตช์จริงนะครับกับบอร์นมัธก็แล้วกันนะครับหลังเกมเนี่ยโอ้โหมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับของแผงกองกลางและกองหลังของลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว อาร์เน สล็อตนะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับกับพาเลซนะสั้นๆนะบอกว่ายอมรับว่าทีมของเราเนี่ยต้องเพิ่มความเข้มงวดในแนวรับหากต้องการมีโอกาสป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ว่าจะขึ้นนำในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ถึง 2 ครั้งแต่เกมรับที่ไม่ดีเนี่ยพื้นที่ตรงกลางทำให้คริสตัลพาเลซตีเสมอได้และนำไปสู่การดวลจุดโทษถึงแม้ว่าเราจะแพ้จุดโทษแต่ก็ถือว่าการสร้างสรรค์เกมได้ค่อนข้างดีเราต้องปรับในเกมรับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีคำถามเกิดขึ้นว่าสล็อตจำเป็นต้องดึงเซนเตอร์แบ็กอีกคนเข้ามาหรือไม่นะครับซึ่งตกเป็นข่าวกับมาร์เกฮีของคริสตัลพาเลซนะครับหลังจากการขายจาริคอนซ่าออกไปนะครับให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนตัวผู้เล่นในเกมรับเนี่ยตอนนี้หลักๆเนี่ยมี 3 คนนะครับนั่นคือโจโกเมส เฟอร์กิลฟันไดแล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็สื่อเนี่ยมองว่านะครับคนที่จะขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่ 4 อาจจะใช้เป็นวัตรุเอโดแทนนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่สามารถรักษา clean sheet ได้ในช่วง pre-season เลยนะโดยเสียไป 10 ประตูจาก 5 เกมนะครับรวมถึง 4 นัดนะครับที่นะครับพบกับเอซีมิลานด้วยนะครับแล้วก็ทางอาร์เนสลอตเนี่ยรู้ดีนะว่าต้องมีการปรับตรงนี้นะครับก็ดูว่าช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยจะซื้อใครเข้ามานะครับเดี๋ยวต้องมารอดูด้วยนะครับรวมถึงหน้าเป้าด้วยเพราะว่ามีข่าวว่านะครับทางเฟอร์กิลฟันไดก็พูดกับสื่อว่าI want striker อะไรแบบนี้เลยนะครับต้องดูว่าจะมีการเซ็นอาร์เธอร์อิซักไหมหรือว่านะครับมาเกคีจะได้เข้ามาในช่วงก่อนปิดตลาดนี้หรือเปล่าด้วยนะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมบอร์นมัธกันบ้างนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยบอร์นมัธทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับเกินความคาดหมายของหลายๆสื่อนะหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับจบฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับที่ 9 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกถือเป็นอันดับที่ปลอดภัยและอยู่ห่างจากโซนตกชั้นนะครับมีลุ้นไปบอลทั่วยุโรปด้วยแต่ก็ไปไม่ถึงนะไม่เป็นไรนะครับฤดูกาลนี้เอาใหม่นะครับช่วงต้นฤดูกาลฟอร์มไม่ดีนักนะครับแต่หลังจากที่อันโตนี อิราโอล่านะครับผู้จัดการทีมชาวสเปนปรับจูนทีมก็ทำให้ ทีมเนี่ยผลงานได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับจุดเด่นบอร์นมัธในฤดูกาลที่แล้วคือสไตล์การเล่นที่เน้นการ pressing สูงและรวดเร็วนะครับเป็นสไตล์ที่อันโตนี อิราโอล่าถนัดนะครับทำให้กลายเป็นทีมที่มีคู่แข่งรับมือได้ยากนะครับน่าจับตามองในฤดูกาลที่มาถึงด้วยเช่นกันนะเพราะว่าบอร์นมัธก็เสียตัวผู้เล่นไปหลายคนนะครับแล้วก็ต้องการหลีกเลี่ยงนะครับการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่นะครับเหมือนฤดูกาลก่อนหน้านี้ด้วยนะครับช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับหลายทีมนะเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับบอร์นมัธเนี่ยนะครับมีการอุ่นเครื่องนะครับก็เอาชนะฮิเบอร์เนียนจากสกอตแลนด์ 2-1 นะครับชนะบริสตอลซิตี้ไป 6-2 ชนะเอเวอร์ตัน 3-0 นะครับในรายการพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์นะครับแล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4-1 นะครับแล้วก็แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไป 0-2 นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับแข่งแบบปิดนะเสมอเรอัลโซซิดัด 1-1 นะครับแล้วก็เล่น2แมตช์นะแล้วก็เสมอไป 0-0 นะครับสำหรับตลาดซื้อขายนะครับ confirm แล้วนะครับที่จะมีขาเข้าก็คืออาเดรียน ทรูแฟร์นะครับแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปีจากสโมสรแลนด์นะครับค่าตัว 13.5 ล้านยูโรนะครับมาแทนมิลอสเคอร์เคสนะครับแล้วยอร์ดี้เปโตวิชนะครับผู้รักษาประตูนะครับทีมชาติเซอร์เบียย้ายจากเชลซี 28.9 ล้านยูโรขาออกก็แน่นอนนะครับมิลอสเคอร์เคสย้ายไปลิเวอร์พูลดินฮุยเซนย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับจาดอนแอนโทนีย้ายไปเบอร์ลี่นะครับมาร์คทาเวอร์นะครับผู้รักษาประตูนะครับย้ายไปเอเวอร์ตันนะครับโจรัสเวลย้ายไปเรนเจอร์นะครับเนโต้นะครับไปโบตาโฟโกนะครับแม็กอารอนนะครับปล่อยยืมตัวให้กับเรนเจอร์เดนิเอลเจเบอร์สันนะครับไปให้กับเปรสตันเป็นดาวรุ่งนะครับโหออกเยอะเหมือนกันนะขาเข้ามาน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็นักเตะที่มีการบาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมนะครับลิเวอร์พูลมีคอนอร์เบลลี่โจโกเมสนะครับไลอันกาเฟนแบกนะครับเซฟานไบเซติกนะครับแล้วโดยไลอันกาเฟนแบกนะครับก็จะเป็นการติดโทษแบนนะไม่สามารถลงสนามได้นะครับในส่วนของบอร์นมัธนะครับที่มีตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับก็จะมี เอเนสอูนาลนะครับลุยส์คุกลุยส์ชินาทิราแล้วก็ไลอันคริสตี้นะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เคยเจอกันมา 21 ครั้งลิเวอร์พูลชนะไป 19 บอร์นมัธชนะ 2 นะครับ เสมอกันไป 3 ครั้งนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธได้ทั้งเหย้าเยือน 3-0 และ 2-0 นะครับ และชนะ 3 เกมล่าสุดรวมสกอร์เนี่ย 9-0 ด้วยทีเดียว บอร์นมัธชนะลิเวอร์พูลครั้งล่าสุดนะครับย้อนไปปี 2023 นะครับชนะที่บ้านตัวเองเนี่ยไป 1-0 นะครับฟอร์มลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดนะครับก็เป็นแพ้นะครับแพ้1นะเสมอ 1 แล้วก็ชนะ 3 แมตช์นะครับวันนี้แมตช์อุ่นเครื่องส่วนบอร์นมัธเนี่ยชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นั่นเองนะครับก็ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซนะครับก็ถือว่าเป็นการเสมอในเวลานะครับแพ้จุดโทษอันนี้ผมขออนุญาตนับเป็นเสมอนะส่วนบอร์นมัธเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเจอทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับมีชนะเอเวอร์ตันนะครับในแมตช์อุ่นเครื่องแล้วก็แพ้เวสต์แฮมกับแมนยูนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับลิเวอร์พูลอยู่ที่ 2.3 ประตูต่อนัดบอร์นมัธเนี่ยอยู่ที่ 1.1 ประตูต่อนัดเท่านั้นเองนะครับค่าเฉลี่ยการเสียประตูเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่ที่ 1.7 ประตูต่อนัดนะครับเสียเยอะนะบอร์นมัธนะครับอยู่ที่ 1.2 ประตูต่อนัดนะครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับ ที่น่าจับตามองนะครับขออนุญาตมองไปที่ฟลอเรนเวียตนะครับในฤดูกาลนี้นะถือว่าเป็นมิดฟิลด์นะครับแล้วก็ตัวที่ปั้นเกมนะคือมาแบ่งเบาภาระของโมซาลาห์ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับสถิติในการเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับความแม่นยำในการผ่านบอล 88% นะครับสร้างโอกาสมากที่สุดนะครับ4ครั้งสร้างโอกาสสำคัญได้1ครั้งนะครับมี1แอสซิสต์แล้วก็ผ่านบอลเข้า3ครั้งนะครับแล้วก็เข้าพื้นที่สุดท้ายได้มากที่สุดด้วยนะครับแล้วก็เป็น Man of the Match นะครับในส่วนของเว็บไซต์ต่างประเทศด้วยนะครับไปกันทางฝั่งทางบอร์นมัธกันบ้างนะครับก็เป็นคนนี้เลยนะครับจัสตินไคเวิร์ดกองกลางตัวรุกวัย 26 ปีทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับฤดูกาลที่แล้วลงเล่นไป 39 นัดทุกรายการยิง 18 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์นะครับมีจุดเด่นที่ความเร็วและทักษะการเล่นบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับเคยเจอกับลิเวอร์พูลมาแล้ว 6 ครั้งยิงไป 1 ประตูนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดู 11 ตัวจริงนะครับที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับจะมีปัญหาคือในส่วนของแผงเกมรับนะครับแล้วก็มิดฟิลด์นะครับที่ยังไม่ค่อยลงตัวกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเปลี่ยนในส่วนของแบ็กโฟนะแบ็กซ้ายนะครับและแบ็กขวานะครับรวมถึงมิดฟิลด์นะครับที่ใช้ฟลอเรนเวียตเนี่ยเป็นนะครับเป็นหน้าต่ำนะหรือว่าเป็น playmaker นะครับแล้วก็ต้องถอยนะครับต้องเลือกเอานะระหว่างเคอร์ติสโจนอเล็กซิส แมคลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอสไลใครจะได้ลงก่อนในพื้นที่ตรงนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นทางอเล็กซิส แมคลิสเตอร์เนี่ยน่าจะยืนคู่กับโดมินิกโซบอสไลไปเลยนะครับ11ตัวผู้เล่นนะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยในระบบ 4 2 4-2-1-3 นะครับ 4-2-1-3 ในที่นี้นะฮะ ผู้รักษาประตูนะครับใช้อลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเจเรมี่ฟริมปงแบ็คซ้ายมิลอสเคอร์เคสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับเฟอร์กิฟฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับมีฟิล2คนตรงกลางนะครับเป็นโดมินิกโซวัสไลกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมิดฟิลด์นะครับตัวปั้นเกมนะครับก็เป็นฟลอเรนเวียตนะครับ3ตัวด้านบนนะครับทางขวาโมซาร่าทางซ้ายเป็นคอดี้กัปโปหน้าเป้าฮูโกอิกิติเก้นั่นเองนะครับโอ้โหชุดนี้เนี่ยถูกใจแฟนบอลลิเวอร์พูลไหมนะครับพิมพ์มาบอกกันนิดนึงนะครับเพราะว่านี่น่าจะเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบที่ทางอาร์เน สล็อตจัดตัวลงไปแน่นอนนะครับ 11 ตัวผู้เล่นของบอร์นมัธกันบ้างนะครับบอร์นมัธเนี่ยนะครับจะมาเยือนแอนฟิลด์นะครับแล้วก็น่าจะมาเน้นในส่วนของมิดฟิลด์นะครับแผงเกมรับตั้งรับเหนียวแน่นและใส่ลูกจังหวะสวนกลับนี่ครับไปยังแผงเกมรับของลิเวอร์พูลที่รู้สึกว่าจะยังมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูใช้ตัวใหม่นะครับยอร์ดี้เปโตวิชนะครับกองหลัง4คนแบ็คขวาอดัมสมิธเซนนะครับ2คนมาร์กอสเซเนซี่ยังคู่กับอียาซาบันยีนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายใช้เป็นอาเรียนทุฟแฟร์นะครับที่เพิ่งย้ายมาใหม่นะครับกราฟ2คนไทเลอร์อดัมอยู่คู่กับไฮเมดจูเนียร์ตราโอเล่นะครับตัวรุก3คนทางขวาเป็นเดวิดบรูคตรงกลางจัสตินไคเวิร์ดทำปั้นเกมนะครับทางซ้ายเป็นอองตวนเซเมนโยนะครับหน้าเป้าเป็นเอวานิวสันนะครับทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นในบ้านและสถิติเนี่ยดีกว่าบอร์นมัธชัดเจนนะครับแต่มีโอกาสเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลจะเสียประตูในบ้านด้วยนะครับแต่ตัวผู้เล่นนะครับโดยรวมเนี่ยยังดีกว่านะครับน่าจะสามารถเอาชนะบอร์นมัธไปได้นะครับ3 ประตูต่อ 1นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook นะฮะแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับทัวร์ดูบอลแดงเดือดกับเพจไปดูบอลเที่ยว 2 เมืองลิเวอร์พูลและลอนดอน 16-23 ตุลาคม 2568 8 วัน 5 คืน นอกจากนั้นนะครับเราจะไปทัวร์ถึง 3 สนามนะครับแอนฟิลด์โอลด์แทรฟฟอร์ดและอีกหนึ่งสนามในลอนดอนนอกจากนั้นนะครับยังมีโอกาสได้ชมเกมพรีเมียร์ลีกเพิ่มอีก1แมตช์หรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก1แมตช์นะครับอยู่ที่โปรแกรมณวันนั้นด้วย เที่ยวครบ 2 เมืองดังตามรอยประวัติศาสตร์วง The Beatles ก่อนจะไปช้อปปิ้งที่ Cheshire Oaks Design Outlet ย่านช้อปปิ้งหรูใจกลางลอนดอนอย่างออกซ์ฟอร์ดและแฮร์รอดอิ่มอร่อยมื้อพิเศษกับเป็ดย่างโฟร์ซีซั่นและ Burger and Lobster ราคาแพ็กเกจนะครับและพิเศษสุดนะครับเพียง 189,000 บาท อย่าลืมเที่ยว 2 เมือง ทัวร์ 3 สนาม และไม่รวมช้อปปิ้งอีกด้วยนะครับตั๋วเครื่องบินไปกลับ โดยสายการบินเอมิเรตสนใจสอบถามและจองทัวร์นะครับได้ที่ Line @gotostadium ได้เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า 100 แมตช์นะครับถึงแม้เราจะไม่ใช่อินฟลูแต่ไปกับเราใจฟูแน่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ